สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับก่อนอื่นครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 นี้ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะทำการอัปเดตราคานะครับที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบเป็นเช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันนั้นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเช่นไม่มีรถขนมาไม่มีคนช่วยยกช่วยขนคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องที่2ครับราคาที่เราทำการนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นราคาที่เราทำการรับซื้อค้าปลีกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับและราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับมันไม่มีราคากลางครับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นั้นราคาจะไม่เท่ากันเลยครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณสามารถเอาราคาของผมนะครับไปเทียบกับร้านที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้ครับเพราะเรามั่นใจว่าราคาของเราสามารถสู้และแข่งขันได้ครับเรื่องที่3ครับตอนนี้เรายังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆครับไม่ว่าจะเป็นอัตราพนักงานช่างหรือพนักงานขับรถนะครับคุณสมบัติครับเพศชายอายุตั้งแต่ 18 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับถ้าเป็นคนขับรถนะครับผมขอนะครับใบขับขี่นะครับอย่างน้อยประเภทท1สามารถขับรถเกียร์ธรรมดาได้นะครับอัตราที่ 2 ที่รับครับก็คืออัตราพนักงานทั่วไปครับคุณสมบัตินะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่ 18 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับและอีกอัตราหนึ่งที่รับก็คืออัตราแม่บ้านครับอัตราแม่บ้านครับคุณสมบัติก็จะเป็นเพศหญิงครับอายุตั้งแต่ 30 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับวันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตในส่วนของตัวขวดลังก่อนนะครับเพราะเราไม่ได้อัปเดตกันมานานมากแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะขอเริ่มต้นกันด้วยชุมชนเล็กครับ วันนี้นะครับตระกูลชุมชนเล็กของเรานะครับหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่ลังละ 8 บาทนะครับอันนี้จะเป็นพวกตระกูลขวดเหล้าขาวที่เป็นขวดเล็กเนาะใส่ลัง24นะครับก็มาได้เลยนะฮะเน้นใส่ลังคุ้มกว่านะครับตัวต่อมาคือจะเป็นตระกูลชุมชนใหญ่ครับชุมชนใหญ่ก็คือเป็นเหล้าขาวเหมือนกันแต่เป็นขวดใหญ่นะครับก็จะอยู่ที่ลังละ 6 บาทนะครับอันนี้ใส่ลังมาก็จะคุ้มกว่าขายเป็นแก้วนะครับเพราะว่าขายเป็นแก้วแดงเนี่ยลังหนึ่งมันจะตกอยู่แค่ประมาณ 4 บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ลังเนี่ยมันก็จะทำให้คุณนะครับผมขายในส่วนของพวกขวดลังต่างๆนะครับได้ในราคาที่มันสูงมากขึ้นนะฮะ ลำดับต่อมานะครับที่คุณควรใส่ลังก็คือพวกตระกูลขวดไฮเนเก้นครับวันนี้นะครับพวกตระกูลขวดไฮเนเก้นแบบนี้จะอยู่ที่ลังละ 11 บาทนะครับผม อันดับต่อมาครับที่คุณควรจะใส่ลังก็คือตระกูลเบียร์ช้างนะครับเบียร์ช้างวันนี้นะครับจะอยู่ที่ลังละ13 บาทนะครับย้ำอีกทีนึงนะตระกูลเบียร์ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ fix ลังว่าแบบเอ้ยชุมชนจะต้องใส่เป็นลังชุมชนเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ fix แบบนั้นเนาะขอเป็นลัง12 สามารถใส่ได้แต่เงื่อนไขก็คือเบียร์ช้างเนี่ยดูนะอันนี้เป็นเบียร์ช้างที่ใส่ลังลีโอนะครับเห็นไหมฝามันจะนูนขึ้นมามันจะทำให้เวลาที่เราจัดเก็บนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตระกูลขวดช้างหรือเป็นไฮเนเก้นผมแนะนำให้ใส่ลังสิงห์ลังไฮเนเก้นลังช้างจะดีกว่าเนาะส่วนลีโอตอนนี้แจ้งข่าวร้ายเลยลีโอมีการปรับราคาลงมานะครับตอนนี้ลีโอจะอยู่ที่ลังละ10 บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตระกูลขวดเฮลบูบอยน้ำหวานนะครับผมน้ำหวานเฮลบูบอยแบบนี้ วันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่ลังละ10 บาทนะครับตัวนี้ก็ควรจะใส่ลังมาเพราะมันจะคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็ที่จะต้องใส่ลังต่อเนาะก็คือจะเป็นพวกตระกูลขวดหงทองนะครับวันนี้นะครับหงทองหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่ลังละ12 บาทนะครับผม ตระกูลแบนกันบ้างถ้าเป็นตระกูลหงแบนนะครับวันนี้นะครับหงแบนหน้าร้านจะอยู่ที่ลังละ4 บาทนะครับผมก็สามารถที่จะใส่ลังมาได้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของขวดแสงโสมนะครับวันนี้แสงโสมนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่ลังละ9 บาทก็แนะนำให้ทำการใส่ลังมาก็จะคุ้มกว่านะครับย้ำอีกทีนะตระกูลขวดลังต่างๆเนี่ยผมอยากให้ใส่ลังจริงๆนะครับผมเพราะว่าราคามันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะมากนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำเลยเนาะหมวดต่อมาที่อยากพามาคุยจะพาไปคุยในเรื่องของหมวดกระดาษกันบ้างนะครับวันนี้นะครับไปเริ่มต้นกันที่ตัวกระดาษย่อยนะครับกระดาษย่อยกระดาษจับจั๊วกระดาษรวมสีกระดาษค้าร้านขวดนะครับผมมันคือกระดาษประเภทเดียวกันมันจะเป็นพวกตระกูลกระดาษกล่องสีต่างๆนะครับหรือเป็นพวกกระดาษสีต่างๆเนาะวันนี้หน้าร้านนะครับผมกระดาษสีเนี่ยปรับราคาขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ2.40 บาทแล้วนะช่วงนี้ผมฝากติดตามในหมวดของกระดาษนิดนึงเพราะ อาจได้ฟังข่าวดีเพราะช่วงนี้ราคากระดาษมีการแจ้งปรับขึ้นเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะปรับขึ้นมาทีนึงเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ฝากติดตามใกล้ชิดด้วยนะต่อมาคือกระดาษลังน้ำตาล วันนี้นะครับกระดาษกล่องลังน้ำตาลหน้าร้านนะครับผมขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ4.30 บาทนะครับผมสำหรับกลุ่มค้าปลีกเนาะต้องบอกตามตรงว่าราคาเนี้ยไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะครั้งสุดท้ายที่เห็นราคานี้คือช่วงปลายปีที่แล้วนะแล้วก็ตอนนี้ราคากระดาษนะครับมันมีการปรับขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตระกูลกระดาษขาวดำครับกระดาษสีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกดำนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ5.20 บาทนะครับกระดาษขาวดำช่วงนี้ก็มีการปรับขึ้นมาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะอาจจะได้ฟังข่าวดีกันในช่วงนี้สำหรับในหมวดของกระดาษต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามใกล้ชิดด้วยเนาะแล้วก็วันนี้ที่ต้องประชาสัมพันธ์ก็คือมันจะมีสินค้าที่เรานะครับผมงดซื้อเนาะมันก็จะมีในส่วนของเชือกพลาสติกตอนนี้นะครับทางโรงงานเนี่ยแจ้งงดซื้อนะก็ช่างเป็นข่าวร้ายเหลือเกินเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของที่นอนนุ่นที่ตอนนี้ยังงดซื้ออยู่นะครับผมนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในหมวดของสินค้ากลุ่มน้ำมันพืชกันบ้างครับสำหรับในหมวดของน้ำมันนะครับวันนี้ต้องแจ้งข่าวนิดนึงว่าราคาน้ำมันมีการปรับลงมาในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังมีมูลค่าอยู่นะเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนึงว่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าอยากขอให้ลูกค้านะครับช่วยทำการกรองพวกตะกอนเศษอาหารต่างๆเนาะกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขนะครับแล้วก็ทำการกรอกใส่ปี๊บมาได้เลยวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละ 340 บาทนะครับแต่ย้ำอีกทีนะว่าในกรณีที่ไม่มีปี๊บก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าก็จะสามารถที่จะใส่ขวดใส่แกลลอนมาขายได้เนาะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 17 บาทเนาะราคามีการปรับลงมานิดหนึ่งนะครับในหมวดต่อมาที่อยากพาไปดูจะเป็นในส่วนของเพชรใสกันบ้างเนาะวันนี้นะครับไปเริ่มต้นที่เพชรสกรีน เพชรสกรีนก็คือเป็นขวดเพชรที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทเนาะพวกตระกูลเพชรสกรีนผมแนะนำให้เปิดฝาแยกขายเพราะว่าฝาจะอยู่ที่2.50 บาทนะครับแต่จะมีอีกรายการหนึ่งก็คือพวกตระกูลเพชรใสแบบนี้ครับวันนี้นะครับเพชรใสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกขวดน้ำอัดลมขวดน้ำดื่มต่างๆเนาะวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับ12 บาทนะครับซึ่งตระกูลเพชรใสเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงกว่าพวกพลาสติกรวมเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องแยกตระกูลขวดใสอย่างเงี้ยออกมาจากพวกขวดแชมพูขวดสบู่ต่างๆนะจำเป็นมากๆที่จะต้องแยกออกนะครับเพราะว่าราคามันต่างกันเยอะมากอีกอย่างหนึ่งคือที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะคือตอนนี้แก้วเพชร PET รับซื้อหรือยังนะครับคำตอบก็คือถ้าเป็นตระกูลแก้วเนี่ยของร้านผมเนี่ยจะยังไม่ได้รับซื้อนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีปลายทางที่ปล่อยเนาะแต่ถ้าเกิดมีการอัปเดตต่างๆนะเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้กับทุกท่านทราบเป็นประจำเช่นเคยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตในสินค้าหมวดต่อไปกันครับสำหรับหมวดต่อมาที่อยากพามาพูดคุยจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ครับวันนี้เราจะไปเริ่มต้นที่แบตเตอรี่สีขาวก่อนนะครับวันนี้ครับแบตรถยนต์สีขาวนะครับหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 27 บาทนะครับต่อมาครับจะเป็นตระกูลแบตดำแบบนี้แบตดำนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 19 บาทนะครับแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นตระกูลแบตสีนะครับแบตเปลือกสีเช่นสีเขียวแบบนี้หรือสีน้ำเงินนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 24 บาทนะครับช่วงนี้ตระกูลแบตเตอรี่ต่างๆนะครับก็ถือว่าราคาค่อนข้างหวือหวาพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตัวนี้จะอยู่ในกลุ่ม Play Safe แล้วเนาะรวมกับพวกตระกูลอลูมิเนียมทองแดงต่างๆด้วยตอนนี้ช่วงนี้ราคามันค่อนข้าง safe เยอะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในหมวดของพลาสติกกันครับสำหรับหมวดต่อมาที่อยากพามาพูดคุยจะเป็นในส่วนของตระกูลพลาสติกรวมเนาะพลาสติกรวมคืออะไรบ้างก็เป็นตระกูลพวกของตระกูลเบอร์2เบอร์4เบอร์5เนาะเป็นพวก LDPE HDPE เป็นพวกตระกูล PP นะครับถ้าอธิบายให้ง่ายมากขึ้นมันก็จะเป็นพวกขวดแชมพูขวดสบู่ต่างๆรวมถึงภาชนะใส่อาหารตามร้านสะดวกซื้อเนาะหรือจะเป็นพวกพลาสติกแบบนี้นะครับก็จะเป็นตระกูลพลาสติกรวมเนาะวันนี้พลาสติกรวมหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทนะครับย้ำอีกทีนะร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่าเรามีบริการจัดเก็บในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้วยและขั้นตอนง่ายมากลูกค้า add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นในกลุ่มของพลาสติกกรอบกันบ้างเนาะตระกูล PS ABS ที่ยังไม่ได้แกะมานะเช่นพวก คีย์บอร์ดต่างๆแป้นพิมพ์ต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านแกะมาเรียบร้อยนะสามารถที่จะส่งรูปมาให้เราดูก่อนได้เผื่อบางครั้งผมสามารถจัดราคาพิเศษให้ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูในกลุ่มของพวกโลหะมูลค่าสูงบ้างเนาะพวกแผงแอร์ต่างๆเนาะวันนี้เราไปเริ่มกันที่ไส้แอร์ทองแดงก่อนเลยครับ วันนี้ไส้แอร์ทองแดงนะครับถ้ามาเป็นแผงแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ115 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดท่านนะครับผมทำการเนาะแกะแยกพวกตระกูลทองแดงเส้นๆแบบนี้ออกมาเนาะวันนี้ทองแดงเบอร์ 4 จะอยู่ที่285 บาทนะครับตระกูลทองแดงเนี่ยพวกตระกูลเส้นฝอยจากมอเตอร์พัดลมเนาะหรือจะเป็นท่อแอร์แบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ285 บาทแต่ถ้าเป็นตระกูลเส้นปอกเนี่ยวันนี้มันจะเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ290 บาทจนถึงกิโลกรัมละ305 บาทสำหรับตระกูลทองแดงนะช่วงนี้ทองแดงนี่ราคาที่ถือว่า top form มากๆเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากติดตามใกล้ชิดด้วยเนาะในกลุ่มของตระกูลทองแดงต่างๆนะครับจากนั้นนะฮะผมอยากพามาดูในส่วนของพวกตระกูลอลูมิเนียมที่ยังไม่แกะบ้างเนาะถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่สะดวกไม่มีเวลาแกะมาจริงๆนะพวกที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะเขาเรียกว่าอลูมิเนียมติดเหล็กนะครับอลูมิเนียมติดเหล็กนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม12 บาทสำหรับตระกูลอลูมิเนียมติดเหล็กนะแต่ผมก็อยากยืนยันเหมือนเดิมว่าอยากให้แกะแยกมาดีกว่าเพราะมันจะทำให้คุณนะครับขายขยะรีไซเคิลได้ราคาที่ดีที่สุดเนาะเดี๋ยวเราไปดูในหมวดของโลหะกันบ้างครับสำหรับในหมวดของตระกูลโลหะหรือเศษเหล็กนะครับวันนี้เริ่มที่เหล็กบางก่อนเลยเนาะเหล็กบางไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมต่างๆเหล็กราวตากผ้าวันนี้เหล็กบางหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทครับและถ้าเกิดเป็นตระกูลเหล็กหนานะครับเช่นเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับจะมีเห็นอยู่ในกองตอนนี้เนาะวันนี้นะครับเหล็กหนาหน้าร้านนะครับผมจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละ10 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ12 บาทนะครับตรงนี้เองก็สามารถที่จะส่งรูปมาสอบถามราคาก่อนได้เนาะในช่วงท้ายคลิปนี้ผมก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอด 29 ปีนะครับผมขอขอบคุณในทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยครับคุณเจอผมแน่นอนเนาะอย่าลืมติดตามไว้เพราะเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมอเลยนะครับนอกจากนี้เองนะครับเรายังมีธุรกิจในกลุ่มสุขภาพด้วยก็จะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองนะครับก็ใช้บริการกันได้นะฮะแล้วก็จะมีธุรกิจมีเดียด้วยนะครับ CW Media นะครับเราเป็น production house นะครับที่รับผลิตในเรื่องของวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานต่างๆได้เนาะแล้วก็สามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อต่างๆแล้วอยู่ในเพจนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เนาะถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ